ถ่ายวิดีโอ
นี่ วิดีโอ
รอเพลงก่อน
ได้ครับ ตกลงวันนี้เป็นงานมงคลอะไรดีครับ
เป็นงานวันเกิดภารโรงแล้วก็ เสมียนเขาแต่งงานกันครับ
ผมชอบทรงผมคุณมากเลยครับเนี่ย ขอบคุณมากครับ นี่นะครับนักเก๋แห่งตำนานนักเก๋ตาไฟ จ่าครับจ่าเรินอดีตเคยเป็นนายแพทย์ แต่กลับตัวได้ มาเป็น บุรุษผู้รักครอบครัวทำเพื่อครอบครัว นี่ครับผลผลิตของ เฮ้ย มึง เฮ้ยมึง
น้ำดวงดาว